สวัสดีครับเพื่อน ทุกท่านนะครับ ก็จริงๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณหนึ่งนาที จริงๆก็จะบอกว่าเป็นการเกริ่นนะครับว่า แอป ตัว Mind map ที่ซุปใช้เนี่ยมันเป็น แอปชื่ออะไรก็คือ MyJet My Manager Pro นะครับ แล้วก็ เป็นการใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานในการเปิดไฟล์ขึ้นมา แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนใช้มันมีประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการ จด นะครับ เราสามารถใช้การจดในหนึ่งหน้ากระดาษแทนกระดาษ หนึ่ง แผ่น ห้า แผ่น สิบ แผ่น ยี่สิบ แผ่น เผลอๆเป็นร้อยแผ่นก็ทำได้นะครับ และที่สำคัญมันใช้งานไม่ได้ยากเลย คล้ายๆ Microsoft Office นั่นเองนะครับ ลองดูคลิป ตัวนี้นะครับ สั้นๆแล้ว ลองดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะบอกว่ามันมีประโยชน์และใช้งานอย่างไรนะครับ ขอบคุณมากๆครับ